ท่านแน่ Mail Time กันดีกว่าครับวัน นี้
Mail Time เหรอโหเหี้ยเพิ่งไปตัดผมมา
เมลไท ม์
Mail Time Mail Time ลองแป๊บ
สั่งของไม่หยุดเลยเดี๋ยวนี้
แน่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  ยังไม่หมดยังไม่หมด
โอ้โห โอ้โห
Mail Time Mail Time
จัดเต็ม
นี่เอาไอ้มา อะไรก่อนดี
เอาไอ้กล่องใหญ่ๆนั่นก่อนเลยนะครับ
นี่เอากล่องเล็กก่อนกล่องเล็กกล่องเล็กก่อน Mail Time Mail Time เอ๊ กล่องแรก แล้วเป็นอะไร เฮ้ยอะไรวะเนี่ย มาแล้ว หนึ่งกล่อง อันนี้ อะไรวะเนี่ยอ่า ชาชา ชา
ชามะนาวเปล่า
ชาชาชา Origin เอ้ยสั่งนี้มา ถ่ายคู่กับไอตัวนี้นะ เมลถามเมลถาม เอหนึ่งกล่องผ่านไป กล่องที่สองเป็นอะไรคือจริงๆแล้วน่าจะเป็นพวกซากุทั้งหมดนะเพราะว่า อ่า จะเอาซากุชาที่เอามาคู่กับตัว ไอ rx เจ็ดสิบแปด อะที่เป็น Origin อะทั้งหมดอ่า เน่อีกกล่องหนึ่ง เมลถามเมลถาม นี่อีกกล่องหนึ่ง เอ็ม เอ็กซ์ ศูนย์ห้า ชา นี่ กล่องที่สองไปแล้ว กล่องที่สาม แหม ช่วงนี้ Mail Time เยอะเหลือเกินนะอ้าวมาอีกสองกล่อง เป็น เอช จี ทั้งหมดนะ Origin ทั้งหมดเลยนะ แหม ในภาค Origin นะก็คือว่าเป็นซากุนะทั้งหมดเลยนี่ นี่อีกสองกล่องนี่ แล้วก็แน่ แน่มีซากุ เอ็ม เอ็กซ์ ศูนย์ หก เอ็กซ์ ซากุ ทู นะ เอ็ม เอส ศูนย์ หก เอ็กซ์ ซากุ ทู Red Comet Version นะ เอ็ม เอ็กซ์ ศูนย์ ห้า ซากุ หนึ่ง ชาอัสนาเบิลนะครับ เอ็น เอ็กซ์ ศูนย์ หก เอ่อ เอ็ม เอส ศูนย์ ห้า เอส ซากุ หนึ่ง นะสี่กล่องนี้เลย เมลถามนี่นี่อันนี้คือเอามา รีวิวประชันกับ อ่า อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด นะขีดศูนย์สองคือในตระกูล Origin เพราะว่าหน้ากล่องของมันเนี่ยมันเป็นเขียนว่าภาค Origin ทั้งหมดเลยนะครับ อุ๊ย เชี่ย สะดุ้งเลยโดนพุง แพ็คมายังไงวะเนี่ย อันนี้อะไรวะ แกะยากจริง อ่านี่อีก นี่อีก อะไรก็ไม่รู้อันนี้มันไม่เกี่ยวนะอันนี้น่าจะเป็นกันดั้ม Double O นะครับผมตัวนี้ จี เอ็น ดับเบิลยู ศูนย์ ศูนย์ สาม กันดั้ม นี่ หน้าตาเป็นอย่างนี้โอ้ยช่วงนี้ เอช จี เยอะเหลือเกินอ่ะกล่องสุดท้ายดีกว่า กล่องสุดท้ายดีกว่า เมลถามเมลถาม กล่องสุดท้ายมันมันใหญ่จังวะเนี่ย เฮ้ย แน่ เฮ้ย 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 อะไรวะเนี่ย รู้ไหมครับคืออะไร รู้ไหมครับคืออะไร แกะครับ ใครนะอยากให้รีวิวอะไรบอกมาเลยนะครับผม ถ้ามีก็จะจัดหามาให้นะครับโอ้โห นะฮะแล้วก็ มันเหมือนกับช่วงนี้กำลัง เอ่อ หลงไหลในอีวาเกเลียนอยู่นะฮะ โอ้โห แพ็คอะไรมันเนี่ย ถ้าใครอยากให้ทำอะไรบอกเลยนะครับ เดี๋ยวเฮียหามาได้เฮียจัดให้ นะฮะ เยอะเหลือเกินนี่ นี่ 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 นี่เฮ้ยทำไมมีสองกล่องวะ ทำไมมีสองกล่องอะไรวะเนี่ย คืออะไรเนี่ยขอเปิดดูแป๊บๆนะขอเปิดดูหน่อยอยากรู้ไหมคืออะไร กลับด้านกลับด้าน เฮ้ย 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 ดูอีกกล่องดิ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยมาดูมาดู เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหกล่องนี้เว้ยกล่องนี้เว้ยกล่องนี้เว้ยทุกคนมา กล่องนี้นะ นี่ บอกได้เลยว่า เด็ดจัดเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน ไอ้กษัตริยามันเทเบล ของมันต้องเมเขาว่ามันเด็ดเหลือเกินเด็ดเหลือเกินเดี๋ยวมา รีวิวให้ดูนี่โอ้โหน้ำหนักใช้ได้เลยเนี่ยนี่นี่นี่ เฟี้ยวไปเลยทีเดียวเฮ้ยวัยรุ่นของมันต้องมี ของมันต้องมี เดี๋ยวเชียร์จะเอามารีวิวให้ดูนะก็ เยอะเหลือเกินนะอันนี้ก็แค่สี่ห้าวันนะก็ไม่ได้อะไรมากคือพอดีว่าช่วงของอ่าไอตัวอีวาเกเลียนแล้วก็ อ่า อะไรนะอ่า rx78 Origin นะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะมี ชาอีกมี กล่องซีดมี อะไรอีกแต่คือว่าถ้าเกิดเป็นไปได้คือเดี๋ยวจะรีบมารีวิวให้ดูนะแล้วก็นี่อีก ซากุสี่ห้ากล่องเนี้ยสี่กล่องเนี้ยก็คืออาจจะมารีวิว พร้อมกันเลยนะฮะก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอ้าววันนี้หมดเวลาสำหรับ Mail Time Mail Time แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะแล้วก็ใครที่ชอบก็ฝากกด subscribe ไลค์แชร์กันด้วยถ้าเหม็นขี้หน้ากดแชร์ให้เฮียด้วยนะครับผมแล้วที่สำคัญคืออยากให้ตัวไหนก็ พิมพ์คอมเมนต์มาว่าอยากได้รีวิวตัวไหนนะฮะแล้วก็กิจกรรมแจกนะครับผมก็คือว่าจะอีก เร็วๆนี้แล้วอีก สองสาม วันนี้ก็คืออาจจะไลฟ์แจกนะครับผมแต่คือว่ากติกาเดี๋ยวจะไปคิดก็คือว่าอีกสัก สองสาม วันนี้ก็คือว่าเดี๋ยวจะไลฟ์แล้วก็มีเวลาให้คนเอ่อมาร่วมสนุกทิ้งเวลาให้สักประมาณ สี่ห้า วันแล้วก็จะ สุ่มแจกนะครับผมก็สำหรับ คลิปนี้นะฮะแล้วก็คลิปที่จะแจกเนี้ยก็คือคิดว่าจะแจกอีวาเกเลียนตัว ที่ไม่มีฐานนะฮะก็คืออาจจะแจก คงแจกอีวาเกเลียนแจกอีวาเกเลียน อาร์ จี นะฮะก็ถ้าใครชอบก็ฝากติดตามด้วยแล้วเธอกด subscribe ไว้พอเวลา ไลฟ์แล้วจะได้เข้ามาร่วมสนุกกันได้นะครับผมไปแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวโอ้โหกล่องนี้เนี่ย รักเลยรักเลยรักเลยอ่ะไปดีกว่าขอบคุณมากสำหรับเวลาเมลถาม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 ไปแล้วครับ